น้ำพริกกำลังกำลังไง
กำลังเป็นหมาก
กำลังกำลังขึ้นกำลังเป็นดอก
อืม
อืม
อย่าลืมไปกินได้
เออบ่ลืมดอกให้มันเป็นหมากก่อนเห็นว่ากันมันยังเป็นดอกอยู่เลย ออกไปหน้าเมื่อวานนี่ค่ำ
เนี่ย
ก็เลยบ่ได้ขึ้นมาเล่นน้ำพี่น้องเลย เอ้า นี่งานแม่นอยู่บ่งามอยู่บ่
เนี่ยเร็ว
ไปนั่งลงมัน นั่งลงเหมือนเดิม หนาวเย็น อืม
งามแท้งาม
งามบ่ เออ
คนมือบ่ได้นี่นะ
จักและอีเมลเราคน
อืม
บอกออกเป็นออกไปหน้าว่าเราฟังเราเอ้า คือหู้เราอ่ะ คือหู้ว่ามีพักอยู่ปลูกอยู่หน้าเราอ่ะ โอ้เราเคยเราเคยไปเราเคยเห็นแล้วอ่ะเนาะ เคยไป
คือไปหาเขียด
เออเคยไปหาเขียดอยู่ทางหน้าพุ่นบ่
ของพันเด้ของพันเด้
อืม ของพาน แม่นว่าหัวบัว
ใจลายเด้อ
อ่ะโดยโดยอ่าไว้ปลูกเด้อ
แม่น
อ่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิร์ดสุขุสุคน ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ตู้คำปันสุขก็มาเหยียบเด็ดน้ำนองมะนาวช่วงเช้าเนาะพี่น้องเนาะอากาศเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยหนาวหนาว อ่าเพราะว่า สามมือสี่มือแล้วพี่น้องอากาศหนาวเนาะอ่าเมื่อวานนี้ตอนเล่นตอนแรงๆตู้คำก็ไปมาหาทั้งน้องเพิ่นเนาะ มีเวียออกไปหน้าพี่น้องเอ้ยอ่ะจังไดก็ ขอขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปของตู้คำ อ่ะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปเนาะแล้วก็ฝากหน่อยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยตู้คำจะได้มีคลิปใหม่ๆเนาะลงให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเบิ่งรับชมกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องจะได้บ่เบื่อเนาะอ่าเพอมีคลิปใหม่ๆลง ไปโอเคพี่น้องขึ้นมาทางน้องเพิ่นกันเลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะตัดภาพออกมากันอยู่ที่หน้าเฮือนน้องเต้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าบ้านโคกใหญ่เนาะ อ่าหน่วยที่ เศร้าห้าเนาะบ้านเลขที่สามแปดห้าพี่น้องเอ้ยบ้านโคกใหญ่ <laughs> เฮือนน้องมะนาวนั่นเองพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ จานตารางเฮือนเพิ่นก็มีแต่ขี้งัวขี้ควายเนาะเป็นขี้พุ่นขี้ดอนเป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดเลยนั่นนี่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะโอ้ อ่าเฮือนจานเพิ่น ผ้าปกปงเยี่ยมก็บ่ได้มี เอาสาดเนาะขังเอา พี่น้องเอ้ยไปขึ้นมาทางน้องเพิ่น อืม อืมอืมอืม เย็นแท้เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย คือเงียบคือเงียบแท้มื้อนี้หึ อืม พี่น้องเราเพิ่นอยู่เฮ็ดกินเพิ่นกันเนาะ โอ้ เพิ่นจาน แมวก็ยังหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ไป เข้าไปหาน้องเต้าอ๋อ แต่งหน้า อ่ะสบายดีน้องมะนาว อืม สิแต่งหน้าทางไหนเด้มื้อนี้เนาะ
แต่อยู่เพื่อนมันไปหาเขียดว่ะ
แต่งหน้าไปหาเครียด
แม่
<laughs> โอ้ โอ้แต่งหน้างามเนาะ แม่ไปใช้ซะ
ไปใช่บ่ ไปเพื่อนน้องกำ
อืม แล้วไปยังกันน่ะ
เนี่ย
โอ้ยหนาวแท้นี่เย็นแท้นี่ อืม กินข้าวหรือบ่
ยัง
กินข้าวอย่าลืมกินยาเด้อ
อืม
ว่านี่บ่ได้มาเล่นบ่ได้มาเล่นน้ำซับตอนแรง
อืมไปใช่น่ะ
ๆไปนา
ไปนะ มีอยู่หัวบัวน่ะ
เอายา มีเอามาให้แล้ว
มาได้
อืม เอาดีได้ปลูกก็ดีเด้อ
เออ
<laughs>
ปลูกยามผลแล้วยามแดงไงเนาะปลูกเนาะ
เออยำแดง เอามาให้แล้ว ผู้อยู่รถผู้ยังบ่ได้ขึ้นมา
อืม
ให้จะเอาขึ้นมาให้เด้อ อืม คิดว่าลืมได้ได้นี่นะ
ดิ
เออ คิดว่าลืมหัวหกบัวเลยเอาเติร์นไปเอาหัวบัวให้ไปเลย อยู่เบาะรถอ่ะ อ้าวกุญแจรถนี่ บิด บิดออกมานี่แล้วก็กดเข้ารถฮะ เออถุงนึงถุงยางหูนึงพูดแหละ
อืม
โอ้ปลูกได้แต่นานเติบอยู่แล้ว จะจะปลูกได้ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้เบิ่ง
ผักงามบ่ผักอ่ะ
งามอยู่เดี๋ยวไอ้แม่กลนมาเลย
บ่พริกมีบ่พริก
น้ำพริกกำลังกำลังไง
กำลังเป็นหมาก
กำลังกำลังขึ้นกำลังเป็นดอก
อืม
อืม
อย่าลืมไปกินได้
เออบ่ลืมดอกให้มันเป็นหมากก่อนเห็นว่ากัน
อืม
มันยังเป็นดอกอยู่เลย ออกไปหน้าเมื่อวานนี่ค่ำ
เนี่ย
ก็เลยบ่ได้ขึ้นมาเล่นน้ำพี่น้องเลย ถ้ามันหนาวในยันเมื่ออาบน้ำบ่ทัน อ่าในแดดมัน ออกมันร้อนอาบน้ำพิงแดด โอ้ยเนาะพี่น้องเย็น วันนี้สิไปหาเขียดบ่มื้อนี้นะ
นี่ไปหาเกียรติเมืองจันทน์ลงพุ่นได้หาแม่เวจีน่า
สิไปนะ เออ เสียบเขาแล้วก็บิดขึ้นมานิดนึงแล้วก็ตบก็โอ้ยยังบ่เห็น
ไปหน้ามันนี่น่ะ เออเอาไป
เห็นเห็นเดี๋ยวเราเพิ่นเฮ็ดได้อยู่แล้ว
มันออกจากผ้าห่มได้หนาว
<laughs> หนาวเนาะโอ้ย
หนาวไหม
เย็น โอ้แม่เพิ่นไปแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ ยังมีไผมาหาแน่มื้อนี้
มีเดี๋ยวมาแอม นี่เพิ่งเจ้าเนี่ย
ดอกแต่เช้าเลยเนาะ
นี่
ได้แต่บ่เฮ็ดได้แต่บ่
บ่ได้เลย
อืม
เอาไว้
<laughs>
ไปนี่เบิ่งหัววัวนี่
เดี๋ยวหัวบัว
อืม
อ่ะโอเคใช่ไปเบิ่งเดี๋ยวลงไปเอาแผงนี้เด้อไปพี่น้องเลยเดี๋ยวลงไปเอาหัวบัวก่อน แต่อันนี้ได้อาจารย์ อืม บ่ยอมบ่ยอมเนาะพี่น้อง ได้บ่ <laughs> มา เออ เบิ่งพี่น้องพี่น้องเปิด เพิ่นบ่ลืมนะพี่น้องเอ้ยหัวผักบัว เออเนาะ เบิ่ง นี่เด้อ นี่พี่น้องของ บ่ เป็นรุ่นใหม่แล้ว แม่น <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โหทางไอ้กึมก็มาเลยพี่น้อง อืม ไอ้กึม พอดีได้เราขึ้นมาพี่แหละ เออนี่เนี่ยนี่ <laughs> เอามาเลยงามอยู่เนี่ยเลยปลูกอืม ไปพี่น้อง เอ้า นี่งามแม่นอยู่บ่งามอยู่บ่
นี่อยู่
ไปนั่งลงมัน นั่งลงเหมือนเดิม หนาวเย็น อืม
งามแท้งาม
งามบ่ เออ
คนเพิ่งมาได้นี่นะ
จักและอีเมลเราคน
อืม
ออกเป็นออกไปหน้าว่าเราฟังเราเอ้า คือหู้เราอ่ะคือหู้ว่ามีพักอยู่ปลูกอยู่หน้าเราอ่ะ โอ้เราเคยเราเคยไปเราเคยเห็นแล้วอ่ะเนาะ เคยไป
จะไปหาเขียด
เออเคยไปหาเขียดอยู่ทางหน้าพุ่นบ่
ของพันเด้ของพันเด้
อืม ของพาน แม่นว่าหัวบัว
ใจลายเด้อ
อ่ะโดยโดยเอาไว้ปลูกเด้อ
แม่น
อ่า ก็คือมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเด่นมาเยี่ยมเนาะ พาน้องมะนาวไปเที่ยวใส่เด้มื้อนี้
จะไปตลาดจ้ะ
ไปอยู่บ่
ไป
ไปตลาดเนาะ หนาวโอ้ยเป็นหวัดเป็นไอ มีแต่ว่า กินข้าวกินน้ำ แต่ก็กินยาอย่าลืมเด้อ
บ่ลืมดอก
สิเบิดแล้วบ่
ไปนะ
ใกล้แล้วเนาะ ใกล้สิเบิดแล้วพุ่นนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่ได้ วันที่ยี่สิบเก้าก็ไปเอา ยาใหม่
เดี๋ยววันที่เจ็ดที่แปดนะบ่
มื้อนี้นะ
เก้าเนาะ
ยี่สิบเก้าพุ่นได้แล้วเพิ่นนัด
บืนมือไปนะ
อืม มื้อมื้อบ่
ไปบ่
ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้
ไปบ่
แม่นดีเนาะ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน บางเทื่อกะ เจ้าไปกับเจ้ากึมไปเอายาเนาะแล้วก็ขามมา
อืม
ถ้าบ่ได้นอนก็ ฮอดมื้อมันก่อนจังว่ากันเนาะพี่น้อง วันนี้ก็สิบเจ็ดแล้วสิบแปดสิบเก้ายังอีกมื้อหนึงมื้อมื้ออีหลีเนาะโอ้จำได้เลยนะเจ้ากันเลยจำแม่นจำแม่นเพิ่นจักประกาศหยังพี่น้องเอ้ยเนาะแต่เช้าแต่เช้า
กาดให้คนลงหมู่ลงทาน
ลงหมู่ลงทาน
แม่น
อยู่ในวัดนี่บ่เพิ่นเฮ็ดบุญบ่
บุญกองเข้า
เอา
เดือนสามไม่สามค่ำ
บุญเดือนสามใหม่สำคัญเนาะพี่น้อง
เมื่อเดือนนี้ก็เลยสะเอาไม้คำหนึ่งสองคำกวนบ้านเลย
อืมโอ้โหเบิดเนาะเจ้าเนาะ ข่อยบ่ได้ฮู้เลย บุญกองข้าวเนาะ คือสิม่วนพี่น้องเอ้ย น้องเต้าน่ะไปจากหมู่ทานศรัทธา น้ำดื่ม เงินคำก็ได้เนาะ จิตน้ำใจลงไปบูชาพี่น้องเอ้ย หนาวอยู่ว่าเมื่อคืนนี่
หนาวเนอะ
ป่องมันลมขึ้นมาในป่องนี่เนาะ
อืม
เย็น ขนาดเฮือนก่อแท้ยังโอ้
เนี่ยนะ
ใช่
อันเรื่องนะ
เฮียง
อันคือวัดวัด
ใช่
เนี่ยเรื่องนะ
มันเป็นหยัง
อันขึ้นวัดอันขังนี่คู่เห็นนะ
เอามาจากใจน่ะ
วัดวัด
ใครเอามา
แต่ตู้บัวตะกี้มันสิกแล้วเพิ่นเอาขึ้นมาให้
เออของเพิ่นบ่เขาเอิ้นหยัง
แม่น บวชเพียพอคองอยู่เด้
เออเพิ่นเอิ้นหยังนั่นน่ะ
อันบังน่ะ
เป็นบางอย่าง
แม่น
บางหน้าเนี่ยพอ อืม เอิ้นหยังก็ว่าตะบัดบ่เพิ่นเอิ้นเนาะ ตะบัด
สวัสดีบ่
น่าสิแม่น เพิ่นก็ เดาๆเอาเนาะ
หมาใหญ่คือบ่เป็นเนาะ
หมากลำไย
หมาใหญ่เป็นดอกบ่
เดือนนี้บ่ซะ
ย่ามไปแล้วตลาดคือขายแล้ว
ในตลาด
เอาไปไทยเนาะ
มา อืมเขาส่งมาจากไทยทางอื่นปลูกทางอื่น เริ่มเป็นน้ำมันเลยมะม่วงมะม่วง หรือว่าแนวใดเนาะก็บ่ฮู้คือกันจักเดือนใด เคยไปเคยไปเก็บเดือนใดซะ
เก็บหน่อย
อืม
เก็บหมากม่วงบ่
เออ
เดือนหารหกวันศุกร์
แม่น เดือนนี้นี่เดือนสามยังบ่ฮอดเลย
อ่า
อืม เดือนสามออกใหม่สามค่ำกับบุญของข้าวเดือนสี่สงกรานต์เนาะ
อืม
อ่ะบ่โดนบ่โดนพี่น้องเอ้ย บ่โดนก็ฮอด อยากอยากเล่นอยู่บ่สงกรานต์
อยู่ดิน
เคยเล่นอยู่บ่
หยุดแต่เขาหนาวแล้ว
<laughs>
มันร้อนยามเนาะ
เอิ้มน่ะฮอดได้แล้วน่ะ
อืม
ยังเทื่อยังเทื่อก็หนาว
สี่หาเนาะเดี๋ยวสี่หาร้อนเนาะ
อืม แม่น เดือนสี่เดือนห้าไผมาน่ะ
เบิ่งกันเด้อ
เอ้ยกึมเอ้ยกึมอ่าเบิ่งรถอืม เดี๋ยวเราก็ขึ้นมาพี่แล้ว เฮ้ยเราขึ้นมาแล้วฮะ นั่งรถ อ่า น้องแอมติ อืม
หน้าตาเป็นยังงามเนาะพี่น้องงามคนละแบบเพิ่นเต้า เด็กที่คอมเมนต์ว่าในใช้น้องแอมในเบิ่งหน้าเนี่ยเฮ็ด
เออ
ได้งามหรือบ่นี่ โอ้ยังโสดบ่ โสด สนใจติดต่อได้เนาะ
โอ้
อ่ารอได้ลง
เพิ่นยังโสดเพิ่นว่าเนาะพี่น้องไอ้เกิมเพิ่นคุยกับน้อง
ตัวโลก
น้องแอม
แต่กว่าต่างประเทศได้
อืม น้องนาวก็ยังโสดเนาะ อ้าว
บ้านหลังที่นางเข้มบ่
น้องแอมก็ยังโสดพี่น้องเอ้ย ไอ้เกิมมานิดนำเลยพี่น้องเนาะมาตอนเช้า
จะได้น้องเตอร์อาจารย์น้องเต้า
น้องเตอ น้องเตอ
จะได้มาประทักกันไปหาเขียนน้องข่อยเมื่อไหร่คือว่าบ่ได้เป็นหยัง
อืมมื้อนี้สิเพิ่นสิปลดโซ่ออกบ่มื้อนี้น่ะ เออเจ้าก็ เฮ็ดปกติเด้อ
ไปหาเขียนมาสิกึม กึม
เพิ่นยังคุย
อภัย
เฮ้ยเรายังคุยเวียกอยู่เดี๋ยวเราเข้ามาชุ
หาเขียนไปบ่ ต้องหาเขียน
<laughs> ฮะ
หาเขียน
หนาว
หนาวลงหวยอุ่นเนาะ
ต้องหาช่วยป่ะจ๊ะ บ่ ต้องหาช่วยป่ะจ๊ะ
อืม
อืม อย่าหนาวเนาะลงหัวแห้งหนาวน้ำดึก
หนาวมีมีเขียนลายมีมีใช่อ่ะ
อันนะ อืม
ไปหาห้องพานพาเราไปไกลๆเถอะ
อยู่ <laughs>
<laughs> แต่เรายังพาอยู่เหิงได้พุ่นนะเขาพาเราไปเหิงอย่ามา
บ่ ตอนนี้เราหลับ เออพาแล้ว
ไปห้องพานเนาะ
<laughs> ไก่บ่ของพานนะ
ไปเติบ
เออไก่ เออ
หาเขียนลายได้ได้สิปวดต้องเขียนนะ
อืมถ้าเขียนอะไรแล้วปวดเนาะ
อืมแม่
พาเราไปเฮิงพุ่นนะพี่น้องเอ้ยเออ จะเพิ่นได้สิเมื่อยก่อนเรา
บ่
เขารุ่นห่อ ห่อไปน้ำบ่เขา
ห่อห่อนะ
เออแต่บ่ห่อนะโอ้ยหิว ไก่ซ้ำของผ่าน ตั้งแต่ เอ่อเจ้าเพิ่น อ่าแม่อยู่ในให้เจ้าอยู่แต่ในเฮือนนี่เจ้าเคยไปจักเทื่อแล้ว
ยังไม่ไปห้องพานเถื่อ
ตั้งแต่จักปีได้บ่ได้ไป
ไปคู่ปี
ละ แต่ปีนี้บ่ได้ไป
ปีนี้ไปไป
ลืมลืมทางแล้วบ่จ๊ะ
อืมบ่ลืม
บ่ลืมบ่ อืม
ไปน่าสินั่น
โอ้ไปทางนั้นบ่
แม่น
อืม
คุณน่าสิดินได้หักนอยำเนาะ
คนอยู่ไส
อยู่สวนของลุงแล้วปลูกแม่น
ชวนไผน่ะ
สวนน้อยเอ้า
ชวนเจ้าเอง
มาจุดมันใหม่ว่าข้อมันเปล่าเลยเอาหมูมาขาเลย
โอ้แล้วไปปลูกอันในสุรินทร์ชัย
ปลูกน่าสิดินใช่เลยเป็นคนว่าหัวลกครับ
อืม เฮิงนะบ่
มีวันนี้อะไรสิดิน
หึบ่มีในสุรินทร์ ต้องไปซื้อ ผมซื้อเอา หากแต่ชื่อใส่บ่เคยบ่เคยซื้อบ่เคยเห็นตัวนี้ เคย
ชื่อน้ำผู้ปลูกแล้ว
เคยจะกิน ซื้อน้ำผู้ปลูกไผผู้ปลูกบ้านบ้านเฮามีว่าคนปลูก
ชื่อน้ำผู้ปลูก
ก็มีแต่ปลูกมันได้บ้านเฮา
นี่ ปลูกมันได้ก็ไม่ได้สดินแล้ว
มันจึง ได้หลายเนาะ
อืม
สอนนำเลย ตอนจะปลูกจะเอามาอยู่ใช่ใช่
เอาแนว มีแต่แคบมีนะ
อืม
มีแต่แคม
แล้วปลูกในดินตะกี้ติ
นี่ก็หาเป็นเบื้องกระสอบกระสอบมาขาย
เออ
มาขายโจหาพันหกพันเนาะ
อืม
โจนะเขากินน้ำในโจชิปเริ่มเจ้าไป
เดี๋ยวนี้นะ
เออ
จักได้เฮ้ยบ่ได้เคยซื้อกินเนาะช่วงนี้ก็ สิฮอดแล้วบ่จักได้ จอก สิบพัน วันนี้เพิ่นก็สิพา ไปกึม ไปอัน หา หาเขียดพี่น้องเอ้ยห้องห้องยังก็จะบ่น่ะ ห้องเต้า
อืม
ห้องยังจะบ่เมื่อกี้
โอ้ย
ห้องยังวะ
มันพาสามโต
ห้องห้องเออ ห้องห้องพานสามโต
อืม
อืม คือบอกว่าห้องพานสามโตเนาะ อืมเนาะพี่น้อง เจอแล้วเบ้อเผื่อเนาะสิพาอัน อ่า เอ้ยกึม ไปหาอัน เฮ็ดเดือหาเขียดอยู่ ห้องพานสามโตพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าเนาะพี่น้องเอ้ย สิพาไปเช้าแล้วบ่ตีนน้ำแทงน่ะ
เออชอบเลย
เช้าเลย
ชอบเลย
อืม มันบ่ได้ห่มหนองบ่ อืม
ถูกทำมาแต่เช้าแต่สบายดี
อันเด้อสบายดีเนาะ
ป้าสมาหาหนาขาวเด็กเปิ่นเวินอยู่บ้านฮะ
<laughs>
ไปนั่งน้ำอยู่แล้ว อึ๊บเป็นยังไง
ไปหาเขียดไป
อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
มีให้อยู่
โอ้ยเขียนมาแต่เสียมันหนาวเนาะแต่เต็งกันยังหนาวค่ะค่ะหนาวหนาว
นั่น
กินกินข้าวกันยังวันนี้
หนาววันนี้
วันนี้อื่นฮื้อได้ไปบ่
ได้ไปได้ไปแน่นอน จะ
เยี่ยมไปอื่นฮื้อได้เยี่ยมกัน
เออแอมกับสิเป็นเต็งที่สิไปส่งขึ้นรถเลย
อืม
อืม
โอเคไหม
โอเค
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะค่ะตามเป็นไงคะบังดู เป็นไงบ้างลูก ก็ขึ้นมาสวยแหละ
ชอบไป ชอบไปจีน่า
ไปพ่อไปหาเรา
อืม หาเนาะ
บวมบลู
บ่
มันรวมเลยมันรวม
ลูกขี่ลงเหี่ยวจังไง
ถ่ายฟองเลย
โอ้ย จากเมื่อได้แต่งก็ครับแต่ลงพองเลยว่ะมันดึงไปได้พี่น้องมันดึงไป
พระเจ้าบ่หัวยังไงล่ะ
บัวยัง
จะช่วยดู
ฝักบัว ฝักบัวแดง
หัวหน่อย
อืม
น้อยยอดไปจีน่าเลย
เราโบดมืออื่นนะ
ไป
สิมาหับเด้อ
อืม
แต่งตัวสวยๆเด้อสิเอารถมาหับเด้อมืออื่นนั่น มือมันถิดเนาะ
อืม
มันถิดประตูคำ
แม่นแม่น
เอากอดเขาละมันเป็นยังคือกอดกันแต่มันกินฮอดกันวะ
<laughs>
เออ
คิดฮอดกันคิดฮอดกัน
กินฮอดกันเนาะ
อืม
อืม
กินฮอดกินฮอดคือกัน เป็นได้คือคือไปหาเขียดจบเจืออยู่เปิดมาคือใส่ไปสิ
ทีเนี้ยเอาไปจากกันเพิ่น
ตัวไปเป็นมาจักบอก น่ะ
ยังกลัว
ไปอยากไปอยู่ในแมจีน่าบ่ อยู่ในแมจีน่าได้กินแซ่บกินอินนุ่งอุ่นได้ไปเที่ยวอยู่เนาะ ไม่ต้องมาง่ายแบบนี้ ให้เขาคิดฮอดเลย เตรียมเสื้อผ้า
ไปดีน้ำน้องเอิร์ธ
อืมน้องเอิญเตรียมชุดเป็นเด้อเสื้อผ้าเจ้าส่งเจ้าซื้อเจ้าก็ซื้อให้ครับแต่กระเป๋าเด้อสี่หาสุดแล้วเด้อ มันจังบ่ได้ซื้อใหม่แหละ
อืม อืม ว่าจะไปชื่อใหม่แหละ
โอ้ยไม่ใช่เงินน่ะ เนาะคำ
มีอยู่
คำมีผู้ใหญ่ใจดีผ่าให้ก็สิซื้อให้บ่เนี่ยก็ซื้ออยู่ซื้ออยู่ของบ่หลาย
อืม
มีอยู่เพื่อจะฝากโทรศัพท์มาให้อีกสองวัน
ไผแหละ
รออีกสองวันผู้ใหญ่ใจดีทำบ้านคำ
ทางวันคำ
นี่
อืม
อืมที่เขาทำให้
ผ่าเนี้ยโทรศัพท์เนาะตู้คำเฮ็ดเฮือนน้องเต้านี่กว่าเฮือนสิหักทับหัวเลย
เลย ลมหนาวช่ำเนาะมีแต่หูแต่ปอง
ทับได้ผ่านว่าทับไปได้คืนนี้นะ
อ่า
อืม
ลมมันแห้ง
เป็นฟัน
ใช่อยู่ว่าผมนี่
ถ้า มีเกาให้
วันสิเกาให้เราไปเกาให้เพื่อนพี่จีน่า ใส่เนโซโลมันจะเศร้ากี่ฮิตเศร้าอันเป็นรังแคนี่เนาะ
อืม
แต่งหน้าเองบน
ใจเย็น
ผู้ดีแล้วน้องแอมลงน้ำเฮาบริเสียเงินค่ารถเนาะ สบายเนาะ
สิลงมือได้น่ะ
ที่เศร้าเก้า
โอ้ที่จะเก้าบ่เฮิงสายังอีกสองสามมื้อนี่ได้นี่มื้อนี้สิบเจ็ดแต่เด้
พังเบิ่ง
มึงเวตาใช่มึงเลย
เจ็บหัวเดียวไป แห้งคือบาด
ดีป่ะ
อืม
อ้าตะ สาวพยาบาลเนี่ยบาด
หันมาดู อ๋อ
แจ้งเนาะ
แจ้งบ่
แจ้งเลย
เออ
อืม
ตอนบ่ใช่นะบ่บ่ได้แจ้งบ่มืดบ่
อันนี้ชื่ออะไร
ได้พาไปซื้อ
<laughs>
เอาแบบแฟชั่นเนาะ
อ่า
เอาแบบนี้
แบบนี้ป่ะ
แบบนี้
เอาแบบนี้เลยเนาะ เอาสีนี้แบบนี้
แม่น คุณอะปื้มพ่อแม่นคุณอะ
อืมอืมอืม จะกินข้าวเช้ากันยังมื้อนี่
ยังไม่ได้กินยังไง
บุ้ยน่ากินซ้ำ
อืม
เอาสั่งเว้าใช่ปะ
ไม่ได้กิน
บ่มีแนวกิน บ่มีแนวกิน
นบใบเกลือกินก้อนห้องท้องเกลือก็กินยา
อยู่ร่มนึ่งเสียบเนาะเกลือเข้ม
บ่ได้ไปหาเขียดบ่น้องตัวไปหาเขียดบ่วัน
ไปหาแล้วไปหามาเกกินที่บ้านดิ
อืมไผหา
จะไปใจห้อนนะบ่ได้เขียดไปใจเย็น
ดิ
อืม
<laughs> ใจฮ้อนบ่นั่นน่ะ
ใจห้อน
บ่แต่งว่ามันเขียน เอฟ ซี คอมเมนต์ว่า อันเขียดย่าน YouTube ปบหมด
เออ
อืม
อืม
ว่าซั่น
เขาพาไปหาเขาหาก็เอียบไม่ได้นะมือนั่นน่ะเพิ่งของกู
อืม นั่นบ่
อืม
อืมกระโตอุ่นๆนะพี่น้อยกระโตเพิ่นอุ่นๆ
อืมให้ถุงขาย
อืม
อุ่นได้ผ่าตรงเนาะ
ว่าสิไปหน้าพาเครียดบ่นี่ไปบ่
ไปกับย่าอยู่เฮือนพักผ่อนมื้ออื่นเต็งสิพาไปบวช
แม่นจะได้บัดไป ผ่านไปไทยอีกได้ค่ะ
อืมอดเอาแล้วก็อยู่เฮือนแล้วมื้อแลงสิซื้อแนวกินมาผาก
อืม อืมนั่น
แล้วก็บางเทื่อมื้อเช้าไปโบสถ์โบสถ์แล้ว
ปลานิลมาต้มเลย
เลิกโบสถ์แล้วหลังเทื่อก็สิพาไปเลยไปส่งน้องแอมเลยมื้ออื่นเตรียมโตรถ
แม่นเลยวันที่จะแปด
มือไปมือนี่เนาะ
อืม
อ่า
ที่เฮาพิจารณาบ่
เออพอดีได้ตื่นมาเช้าเข้าบ่ยาเนาะ
ไปหาหมอแต่เช้ารอคิวมันคนหลายโรงโรงพยาบาลหลวง เตรียมเสื้อผ้า
มือมือจันทร์ก็เป็นเนาะ
เตรียมเสื้อผ้าเป็นลายสุดเด้อ
สุดงามเลยเลยไปเที่ยว
ให้แม่จีน่าพาไปเที่ยวหนองคายไปบ่ ไปบ่หนองคาย
ไป
ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาค
ไปเยี่ยมไปบื้อแน่เว้ยนะกูกะ
เปิดเราหู้เลย เราให้เตรียมตัวเลย ไปเมืองอื่นเนาะเพื่อนเนาะ วันที่สิบแปด
ดูบัวได้ก็ไปเนาะ
อืมอืม แม่นแม่นไปโบสถ์ร้องเพลงก่อน
แล้วลองเพลงดูโบสถ์กันบ่อยากไปเนาะน้องมะนาวร้องเป็นอยู่บ่
อืม
เป็น
เคยห้องอยู่บ่
เฮ้ย
อืม
เคยเคยห้อง
ห้องนำกันเลยเนาะ
แม่น
หลายคน
ตู้คำไปไปหาตู้ซิดบ่แต่เช้าแท้
แม่น
อืม
ขึ้นวันนี้ก็ออกขึ้นไปหาตุชิดเลย
อืม
เพิ่นตื่นแล้วบ่
ตื่นแล้วเพิ่นอยู่เฮือนแหละ
อืม พอดีเนาะมื้อนี้ก็ไปนำกันนะว่า
ไปนำกันไปสิไปหาน้องน้ำพิง
น่ะแม่นเนาะพี่น้อง
ถ้าไปน้ำเด้อ
ถ่ายรูป จะไปบ่
อืม
แล้วยันแม่ตัวบ่ให้ไป
ไม่หวยไป
เราเสียไปบ่
ไป
เดี๋ยวเราให้จริงได้จริง
อืม
จริงก็อยากให้ตัวไปน้ำอยู่อย่าอย่าเราว่าเนาะ อย่าเรา
บ่ว่าดอก
อย่าเราตีจริง
เฮ้ยเราให้เอาไปไกลๆไม่เห็นแล้ว
ให้เบานะ เราทุกก็ได้
พอคืนนี่
แม่นบ่แม่นดอก
อืม หาเรื่องไปได้
ปัญหาเรื่อง
ออกไป
เราให้คิดฮอดเนาะ
อืม
เวลาเจ้าบ่อยู่เราให้คิดฮอดเจ้า
นอกจากได้เขาไปวันนี้เขาไปมาอะไรแบบนี้
ฮะแฮงเว้า
เป็นยัง
เดี๋ยวมา
ไปจากมา แห้งดีผมทำงานในเมจิน่าเด้อ
อือ ได้เงินเดือนพร้อมติ
อืมเงินเดือนพอ
<laughs> อืมแม่นแหละ
ไปหาเบจิน่าเม ไอ้ตากยิบยิบนะเอ้ยยังอันนั้น
ไผน่ะ
เมโรเอิร์ธเพิ่นเลย สามหมู่
แพรวาแพรวา
ไปมา
เออ
อืม
<laughs>
ส่วนเลยนะฮะ
ช่วยเลย
ทูแขวแปรงฟัน
เขาเอาให้เอาให้เขาได้ยันฟัน
แล้วก่อนเขาบ่ได้อาหารบ่
อืม
เป็นหยัง
คือชาติตั้งนานมันเฮา
<laughs> อ่ะเดี๋ยวนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวดูคำจะได้จบคลิปขึ้นไปฮะ
ยังมาใกล้ๆขอกล้องขอสิมายันเจ้าเบิ่งแม่
ขึ้นไปหาทางทีมงานก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เดี๋ยวให้ไอ้กึมคุยกับน้องมะนาวต่อเนาะ
มาพี่ก็ได้ขอสิกลับกล้องมาพี่เอามามาใกล้
อ่ะโอเคเอา
ปึ๊บใส่ thank you พี่น้อง
อืมอ่ะน้องมะนาวสบายดีเด้อ
สบายดี
อ่าสบายดีเด้อไอ้กึมเด้อ
สบายดีตู้คำ
โดยสบายดีสบายดีเนาะ
อุ๊ยตู้คำสิไปเขากึ่มกลับกล่องคนนี้
น่าแม่น
เดี๋ยวจังสิไปหาน้องกับพิงนะเพิ่น
อ่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
อ่าตัวคำก็จะได้ขอตัวจบคลิป
ไปนำเด้อจะไปไม่ยันเรา
นะแล้วก็จะขึ้นไปเวียกไปงานต่อไปทางอ่า อันพุ่นแหละเฮือนน้องน้ำคิงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็จะไปเยี่ยมไปยามทางน้องน้ำคิงต่ออ่าทาง ทีมงานเฮาก็ได้เนาะเจ้ากึมก็ลงมาเรียบร้อยแล้ว ลงมาทำกันมื้ออื่นเนาะมื้ออื่น ก็คือสิได้ข้ามไปไทยทางน้อง เต้าน้องมะนาวหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้ามไปกับน้องเพิ่นนำน้องสาวเพิ่นก็ไปเนาะ
โดย
อ่า ไปมื้ออื่นนี่บ่อ๋อ <laughs> เหยียบขึ้นมานี่เนาะ พี่น้องเอ้ยขอลงก่อน อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ลงมาฮอด ตารางแล้วพี่น้องเอ้ย ทุกคำก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อนะพ่อพี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิร์ทุกผู้ทุกคน อ่ะที่เข้ามาชมคลิปของตุกคำ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตุกคำไปเนาะก็ขอบคุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ย อ่ะ ก่อนนี้ตุกคำก็สิจบลงหมองนี้เนาะพี่น้องเนาะสิได้ไปไปงานต่อพี่น้องเอ้ย อ่าดีใจนะน้องมะนาวเนาะมื้ออื่นเพิ่นก็คือสิได้ไป อ่ารักษาต่อเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าก็ขอบุญขอบคุณพ่อใหญ่ แม่ฮักเพิ่น ที่ว่าอุปถัมภ์ค้ำชูอยากซอยน้องมะนาวให้เพิ่นหายเป็นปกติเนาะแต่เพิ่นโอนเงินคำให้ทางไอ้กึมพาไปพี่น้องเอ้ยค่าอยู่ค่ากินต่างๆนานาเนาะอ่ะก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อทุกคำคือสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ย